สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุณเก่ง
คุณเก้
วันนี้นะคะก็เจอกันอีกแล้วทุกๆวันพฤหัส แต่ว่าคลิปอาจจะไปแบบว่าวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราเจอกันวันพฤหัสเราดูเราเขาเรียกว่าอะไรเรา react กันแบบสดๆร้อนๆแบบที่เราโดนแกล้ง
ใช่พร้อมกับทุกคนเลยพร้อมกับทุกคนเลย
ใช่ ถ้าใครได้ดูนะก็คือจะรู้เลยว่ายาย Tighthur คือวีนมากเพราะว่ายาย Tighthur แบบว่ากำลังจะร้องไห้เลยทุกคนนึกออกไหม <laughs> แล้วสักพักนึงก็ปึ๊บขึ้นมาโอ้ Tighthur ก็
มีคนเอาไปทวิตต่อแล้วก็เหมือนแบบว่า อันนั้นมันก็เป็น mood ที่ใครๆก็เจอทุกคนแบบ
ทุกคนที่ดูสดก็คือเจอ
ทุกคนแบบ <laughs> ทุกคนแบบน่าเสีย ทำไมโดนแกงอีดอกทำไมแกงขนาดนี้
แล้วเราก็เหมือนกับแบบว่ามีการพูดคุยกันด้วยเนาะว่าแบบว่าเหมือนเราก็วิเคราะห์กันใหม่ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าสุดเลยอ่ะพวกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของมือที่3ที่ทำให้พวกเขาอ่ะห่างกันออกไป แต่ว่าณตอนนี้คือเราก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับมือที่3แล้วไหม
มัน ตอนเนี้ย EP 3มันน่าจะเป็นเรื่องแบบบทอะไรอย่างเงี้ยหรือการแสดงที่แบบเฮ้ยฉันเข้าไม่ถึงฉันทำไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไอตัวอะไรนะ trailer มันก็ส่งมาอย่างนั้นด้วยเนาะ
ใช
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า
่
EP นี้จะว่ายังไง
นี่กะว่าเตะอยู่ปี3แล้วเธอ
วันนี้พอแค่นี้แหละทุกคน
แล้วก็โอบอะอยู่ปี4แล้ว เพราะว่าพี่ขิมกับพี่ท็อปจบแล้ว
จบไปละ
ตั้งแต่ EP
การบ้านวันแรกก็คือ ความรู้สึก ที่เรามีต่อตัวละครที่เราเล่น ทุกอย่างที่น้องเขียนลงไปใน logbook เนี่ย จะเป็นความลับนะ เพราะว่าจะมีพี่คนเดียวที่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองที่สุด
ได้แล้ว มันฟังดูมีอะไร
แต่ก็
โอเค
เนาะ
คืออาจจะเขียนจดหมายรักก็ได้นะ
การแบบ เออ
กันหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้กูมีนัดกับพี่ขิมกับพี่ท็อปอะไปด้วยกันปะ
กูยังรู้สึกเข้าหน้ามันไม่ติดว่ะ จริงๆกูก็ดีใจนะ ที่เห็นชีวิตมันโอเคอะ เห็นมันไปลงรูปไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่บางทีกูก็ อิจฉามันเหมือนกัน
สรุปอย่างรวยเลยโอ้โหถือกระเป๋าสุดฤทธิ์
ตอนนี้กูก็ ไม่ต่างอะไรจากมันตอนนั้นเลย
ฮิวแบรนด์เนมจะเลย
กูเชื่อนะ ว่าละครเรื่องนี้มันจะออกมาดี
อวยแบบ
Thank you.
อวยแบบไม่มีเงื่อนไข
เราเคยสัญญากับโอ้ว่าถึงโอ้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน เราก็ยังจะรักโอ้เหมือนเดิม
กูขนลุก
แต่เอาเข้าจริง
แบบไม่มีสาเหตุ
พอไปดูละครคนเดียวทีไร ในใจมันก็คิดเรื่องไอ้โอ้ทุกที แล้วกลายเป็นว่าหลังๆเราเริ่มไปโฟกัสเรื่องเล็กๆที่โอ้มันทำมากขึ้น อย่างเรื่องที่โอ้ขอที่บ้านซื้อรถขับไปเรียน
โอ้ไฮโซมากอีดอก
หรือเรื่องแฟชั่นที่
ทำสีผม
พัฒนาไปอีกขั้น จริงๆมันไม่มีเหตุผลอะไรที่น่าจะทำให้เราหงุดหงิดได้เลย เพราะโอ้มันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเวลาเห็นคนอื่นรอบตัวทำ
แซ่บว่ะอีดอกแซ่บว่ะ
เราก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไร
กูชอบจังเลย
ถึงเราจะรักโอ้มาก แต่ก็ต้องยอมรับว่า ความรู้สึกบางอย่างของเรา
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปบ้างเหมือนกัน
โอเอ๋วต้องมาอ่านเธอเชื่อไหมต้องได้เห็น มักจะต้องบังเอิญให้ได้มาเห็น
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ
เธอกำลังจะทำให้มันมีปัญหากัน
อุ้ยใครอ่ะ
อุ้ย
โทษนะครับ ผมชื่อแฮมนะ เรียนอยู่คณะข้างๆนี้ สะดวกให้จีไหมครับ
เออ
อุ้ยโอ้ย
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใครอะน่ารักจังเลยอะ
ยังไม่สะดวกครับ ขอโทษด้วยนะครับ
งั้นไม่เป็นไรครับ
ครับ
ในชีวิตจริงมีแบบนี้ด้วยเหรอเธอ
ไปบ้าง
ฉันไม่เคยเจอสิ่งเหล่านี้ในชีวิตจริง
เธอเคยเจอปะมันฉันก็ไม่เคย
ไม่เลยวะ ปกตินี่ผู้ชายหน้าแบบนี้นี่มึงต้องขอดูรูปแล้วนะ
โอริโอ
นี่เป็นไร
กูขำกันที่แบบว่าต้องหันมามอง
คือเราไม่โสดแล้ว
กูรู้นะ
อืม
เชี่ย เห็นเงียบๆอย่างเงี้ยเผื่อแบบเดียวไม่โสดแล้วว่ะ อะไรวะ
คือบอกนะเป็นแฟนกันเหรอ
ทำตัวเลิกลักเลิกลักทั้งคู่เลย พวกมึงสองคนได้กันหรือไง
ว้าย อีน้อ
กูตาโตอีกแล้ว อีโน่สนุกอะ
อีเหี้ย มึง โอ้ my god โอ้ มึงได้กันเหรอ มึงกับมัน
คนนี้ก็น่ารักนะ
กูว่าแล้วมึงต้องเป็นอย่างเงี้ย กูก็ไม่อยากบอกไง คือเอาจริงกว่าพวกกูจะแบบเปิดใจยอมรับกันได้อะ แม่งก็ยากนะเว้ย
คนนี้หล่อคนนี้หล่อนะ
เป็นเพื่อนสาวกันอยู่ดีๆอะ แล้ววันหนึ่งแม่ง spark ขึ้นมาอย่างเงี้ย จะทำไงได้วะแม่งก็รู้สึกแล้วอะ
มันคือความไหลลื่นไงอาเธอร์
ลื่นไหลทางเพศเลย
ไหลลื่นลื่นไหล
เฮ้ยมึง
เป็นเพื่อนสาวกันอย่างเงี้ยโอริโอ
ขอโทษ
ไม่ได้
คนลุกสู้
กูกับมึงอะ กูกับมึงอะไม่ได้
ที่เราจับเอวเขาเนี่ย เราจับทำไม เราต้องการอะไร แล้วเรารู้สึกยังไง
หมด
ทั้งสองคนเคยมีแฟนใช่ไหม ลองนึกย้อนกลับไป เวลาเรามีเซ็กส์ครั้งแรกกับแฟนเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง
เป็นหนังที่เปิดใจมากเลยอะ
มันตรงตัวมากเลยนะ
เออตรงมากเลยอะ
เดี๋ยวมันมีคนมาเห็นเรา
คนมาเห็นเรา
พี่จ๋าเหรอ
จ๋า กากะอ่วม
อืม
มึงคบกับครูเมย์เหรอ
เปล่า กูก็แค่ คุยกันเฉยๆอะ
ไม่ได้ทำแลกเกรดใช่ปะ
ถามโคตรตรง
แล้วไป
ทำไมยิ้มอะ
อืม
เอ๊ะแล้วใจไม่ได้เป็นเก้งเหรอ
ใจน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็น
แบบได้หมด
เออ
อีกแล้วนะ
นาดาว มากินข้าวแน่เลย
อืม ทำไมต้องโกหกด้วยเรื่องเล็กๆน้อย
ถ้าพูดว่าพี่ใจไปเลยจะฟังดู
ๆใช่
ซอฟต์กว่าอีกเนาะ
ใช่ คนของนอนหาแหละ
โอ้ยเขาคิดถึงไง ไม่รู้เหรอ โอ้ยอย่าทำลายพี่ๆนะไม่เอาอ่ะ
อ่ะ ลองดูชอบอย่าง
แมงป่อง
แมงป่อง
โอเคปะ
แมงป่องคือใครอ่ะ
แมงป่องคือคนที่เป็นแฟนกันอะ
กูได้แล้วนะ
อ๋อ
มึงนี่ก็หาเรื่องใส่ตัวนะ งานแอดแม่งเยอะจะตายแล้ว จะหางานเพิ่มให้ตัวเองอีก ไม่เข้าใจ
กูอยากช่วยเต๋อ่ะ
พวกมึงก็ดี
ช่วยทำตามเนวให้ด้วยนะ
เฮ้ย อะไร เฮ้ย ใจ มาเร็ว ไปไหน อะไร เร็ว
เตรียมได้ใช่ปะ
ได้ดิ แฟนเก่ามึงไง
อันนี้ไงผู้ชาย
พี่เจมส์เขา เป็นผู้กำกับละครโรงเล็ก แบบที่วันนี้เราไปดูกันมา กูเป็นแฟนคลับเขานะ เขาโคตรเก่งเลย การได้เป็นแฟนกับเขาอะ เหมือนฝันที่เป็นจริง แล้วมีวันหนึ่งเว้ย เขาก็ มาชวนกูทำเหล้าบ๊วย
แล้ว
แล้วเขาก็มาถามกูว่าอีก10 ปีข้างหน้า ใจว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง กูแบบ สติแตกเลย เพราะกูไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่ากูจะต้องอยู่กับคนคนนี้ ไปนานแค่ไหน ตัดสินใจไปบอกเลิกเขา
อืม
ไม่เก็ตอะ ทำไมถึงต้องสติแตก
เนี่ยคิดว่าที่นางสติแตกเพราะว่าเหมือนแบบนางไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องอยู่กับ
ไม่มาแล้ว
ผู้ชายคนนี้
คนผู้ชายคนนี้ไปอีก10 ปีก็คืออาจจะนะอยู่นะปัจจุบันอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึงเรื่องอนาคตแล้วพอ
จริงๆอ่ะ
ถามมาก็เลยสติแตกเหรอ
กูต้องเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟัง
วิธีอะไรวะ
สร้างอันใหม่ทับไปเลย
อืม มีคนใหม่แทนอย่างนั้นเลยเหรอ
วันนี้มึงก็ กลับไปหาโอเอ๋ว
อีดอก
โกรธแล้วนะ
แล้วก็
อ๋อ
ทำให้เหมือนตอนมึงมีเซ็กครั้งแรก
อ๋อสร้างอันใหม่ทับไป
โอ้ย ค่อยยังชั่ว
แบบ ก็คือเหมือนจำไม่ได้ไงว่าเซ็กครั้งแรกเป็นไง
มึงใจกูเต้นแรงมากอีดอกใจกูเต้นแรงมากกูจะวีนแล้วเมื่อกี้ มีประสบการณ์ร่วมอีกแล้วทำไมมันต้องมีเหตุการณ์
แล้วก็ต้องไปแอบด้วยกันนั่งด้วยกันคลุกคลีด้วยกันอ่ะ
แล้วก็ล้มกอดกันอีดอก
ดู
ห้ามนะห้ามทำบทแบบนั้นนะฉันไม่ยอมนะ สรุปคนดูบอกมึงเป็นอะไรมึงเป็นใครเขาจะทำแบบไหนก็เรื่องของเขา
แล้วมีเหรอว่ายามมาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบแล้วก็ต้องมาหลบอะไรเงี้ยเจอก็เดินออกที่เดิมก็แค่นั้นป่ะ ไม่ได้เสพยาซะหน่อย หันมาตามองตา เต๋เผลอใจแล้วแหละ แต่ว่าใจอาจจะไม่ได้อะไร
เชี่ยคือเตะเคิร์มมากอ่ะโอ้ย
อย่านะ
สรุปกัดไปอีดาวนิ้วขาด
กัดเลือดออก
<laughs> กัดแสลง เอานิ้วแย่อยู่นั่นแหละ
อยากเอาไม้แหย่รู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  นี่ไงที่เขาบอกว่าให้มันเหมือนครั้งแรกแบบทำทับไปเลยถ้ามันจำไม่ได้อะ
โอ้ยฉันดีใจอ่ะเขาจำได้แล้วเขาจำครั้งแรกได้แล้ว
เออหรือมันชัดแล้วไง
ขนกูลุกอีกแล้วมึง ขนลุกไม่หยุดเลย
เมื่อกี้คือริมหาดปะเนี่ย เห็นไหมริมหาดจริงด้วยอ่ะ ครั้งแรกที่ริมหาดเหรอ ปังจัง เด็กสมัยนี้
ห่างกันนานๆนะ
กูทำแล้วรู้สึกเหมือนครั้งแรกเลย
นั่งไปนานๆทำแล้วรู้สึกเหมือนครั้งแรก
ก็เดี๋ยวเย็นเนี้ยกูเอาโปสเตอร์ไปให้พี่จ่าย ก็เลยซื้อขนมไปฝากคนทั้งโปเลย
โอ้ยรำคา
โคตรรวยลีดอก
ญ
ขอบอกข่าวร้ายก่อนนะ เพิ่งได้เมลจากอาจารย์นิพาเขาบอกว่า อาทิตย์หน้าเขาต้องไปทำธุระที่ต่างประเทศกระทันหันนะ
ก็เลยต้องประชุมด่วน
ก็เลยจะเลื่อน present ของเราขึ้นมาเร็วขึ้น
ก็เลยต้อง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แปลว่าเย็นนี้อดไปเหรอ
บ้าเหรอวะ
อยากจะพูดเหมือนกันมึงกูอยากจะเดินไปหาอาจารย์แล้วบอกว่าแบบได้เหรอคะอาจารย์แบบพี่กิ๊กสุวรรณีอย่างนั้นนะมึง
เบา
บ้าว <laughs> แล้วอีดอกบทละ
บทแบบ
บ้าว
เหลือตั้งเยอะ
วันนี้ครูเมย์ไม่มาปิดห้อง
กูยืมกุญแจเขามาแล้ว แล้วช่วงนี้มันก็ใกล้วันจริงแล้วด้วย ก็เลยต้องเตรียมตัวนู่นนี่นั่นเยอะแยะ กูเลยขอใช้ห้องยาวเลย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
บวยดองเราบวย
เหล้าบ๊วยอะ ตอนแรกกูกะว่าจะเอามาให้มึงลองชิมอะ แต่ก็ลืมไปว่ามึงไม่แดกเหล้า
แดกอยากลอง
อืม ค่อยๆจิบนะ
แล้วเวลาเมาอ่ะอาเธอร์
ถ้าเขามีสติเหมือนฉันก็ดีสิเวลาเขาเมาอ่ะ
หล่อนไม่เคยมีสติ
<laughs> แต่ถ้าเขาเมาแล้วไม่มีสติเหมือนเธอแล้วก็
หรือว่า แสดงว่าตัวละครของเต๋นี่คือแบบว่า character คือแบบเป็นคนที่
มันก็ขนมเหมือนกันนะ
พอโลเลหรือพออะไรปุ๊บไม่โฟกัสปุ๊บก็คือมันแสดงออกอย่างเห็น
ก็ไม่แย่อะ
โหลเนี้ย6 เดือนแล้ว
ได้ชัดเลยเนาะไม่มีการเก็บ
และอีก 6 เดือนข้างหน้ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปอีก
แต่ถ้าได้ชิม
คือเต๋อะ คือลักษณะนิสัยของเต๋อะมันเหมือนแบบ
มึงได้เป็นผู้กำกับแล้วอะ
อ่อยเนาะ
มันเหมือนเป็นคนอ่อยตลอดเวลา
เออ
เล่นด้วยนะ ขอเล่นทุกเรื่องเลยเป็นแบบ นักแสดงผู้บุญอะ เหมือนเลี้ยงใช้เว่ยกระบองกระไวอะ เจอ
ขี้อ่อยจริงอ่ะ
พูดจริง
ทำไมต้องมองตลอดเลย
กูลองไปค้นความทรงจำมาดูนะ
อืม เป็นไงบ้าง
ลองปะ
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
ลองปะ
หมายถึง ลอง ทำแบบฝึกหัดนั้นอะ อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เอาดิ
แบบฝึกหัดไหน
ก็ได้นะ
อีแบบฝึกหัดที่ยอมไง ที่แบบว่าขอจับตรงนี้ได้เปล่าแล้วก็ยอม
อีดอกเอาคิวไม่ขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> คิวกูไม่ขึ้นแล้วโอ้
ทำไม แล้วเป็นคนเชิญชวนเขาก่อนด้วยโอเอ๋วโทรมาเหรอ
เฮ้ยเต
มา
๋
เดี๋ยวกูเริ่มก่อน กูขอเอามือไปแตะไหล่มึงได้ปะ
ได้
เมื่อคืนก็เพิ่งไปมีอะไรกับแฟนตัวเองมานะ
กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน
มึงกูเอาคิวไม่ขึ้นจริงๆอ่ะกูพยายามแล้ว
กูขอ เลื่อนมือไปแตะคอมึงได้ปะ
อยากเปลี่ยนมูดให้อาเธอร์อะถ้าเกิดสมมติมันบอกว่าเอามือมาแตะที่หัวแตะที่ตัวที่ตูด
ดูแล้วมาแตะที่ตื่น ไม่ได้อ่ะ
กูขอ เลื่อนมือไปจับเอวมึงได้ปะ
ไม่ต้องลีลาหรอกใช่ไหม
ขอเอา หน้าวางบนคอมึงได้ปะ
เขาว่าจะกอดกันแบบเพื่อนก็ได้มึง
เคิ
อีสัตว์
มอ่ะ
ได้ยินเสียงหัวใจกันอีก เสียงรถพยาบาลไม่เกี่ยวเนาะ
กู ขอมองหน้ามึงได้ปะ
อันนี้มันเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นการแสดงว่ะมันเหมือนแบบ
ขอจูบมึงได้ปะ
มึงเตะเริ่มก่อนน่ะ
โอ้มันฝากถามว่ามึงจะส่งเนื้อให้มันกี่โมงจะให้มันทำสไลด์อ่ะ
โอ้ my god เหี้ยมาก
กูเพิ่งส่งมาเลยอ่ะ
เหี้ยมาก
กูกำลังขึ้นไปหาไอ้เต๋
จูบกันอยู่แหละ
ดี มึงทำได้แล้วนะ จำความรู้สึกเนี้ย ไว้ใช้ในซีนนะ
ไอ้นี่ชอบไอ้นี่ไม่ได้ชอบใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะไม่โอเคหรือเธอโอเค
ฉันโอเค <laughs> ไม่
ไม่โอเคอ่ะ
ฉันไม่โอเคว่าฉัน เป็นคนแบบว่า เกลียด
รักเดียวใจเดียว
เกลียดการที่แบบว่าคนมีชู้ที่สุด ฉันเกลียด
ก็ทุกคนที่ย้อนไปดูคุณเก้ง EP 1ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยายโอต้องเลิกกับแฟนด้วยสวยก็สวยขนาดนี้มันก็คงมีเหตุผลในนั้นแหละเนาะ
ฉันเกลียด ใช่ ฉันก็ไม่อยากจะเปรียบว่าฉันเหมือนโอเอ๋ว
โอ้โหมึงมั่นหน้ามาก ประเด็นไม่ใช่เรื่องของการโดนหลอกหรืออะไรนะประเด็นคือมึงมั่นหน้ามาก
นั่นเนี่ยหมายถึงหน้าตามันหน้า
คือมึงไม่มีสิทธิ์ว่ามึงไม่มีสิทธิ์พูดว่ามึงเหมือนโอเอ๋วเลยอีดอก
มา เพราะฉันคือโอริโอไม่ก็อะ
อีดอกกลายเป็นว่าเราเดาผิดไปเลย
เรามา คือโดนหลอกซ้อนหลอกอีกทีนึงเพราะตอนแรกก็เข้าใจว่าเออเนื้อเรื่องมันคงแบบไม่ได้จะโยงไปถึงมือที่สามแต่สุดท้ายแล้วก็มีคนเผลอใจจริงๆใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามา
อืม อืม
discuss กันทีละฉากที่เธอรู้สึกว่ามันทำแม่งทำแม่งฉันขอเริ่มด้วยฉาก นั้นเลย
ฉากไหน
ขอไอจีหน่อยครับ
<laughs>
มีเหรอในชีวิตจริงอ่ะแล้วเขานั่งอยู่กันเป็นกลุ่มไม่แต่มันก็มีแหละแต่ว่า
มึงมันมีกูเคยเจอเออ
หรอไม่แต่แบบมาขอกลางวงกลุ่มเพื่อนเลยนะ
ใช่
จริงเหรอ
และเป็นชื่อที่มึงอ่ะเป็นชื่อต้องห้ามในห้องเนี้ย
กล้ามากเลยอะ จริงเหรออีหนึ่งนี่เหรอ
<laughs> ชื่อต้องห้าม
ถ้าชื่อต้องห้ามรู้กัน
คำนี้ห้ามพูด
ไม่ว่าจะภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ถูกต้อง
และของส่วนเธอเธอมีฉากไหนที่เธอรู้สึกประทับใจหรือว่ารู้สึกแปลกที่อยากจะมา discuss กันบ้าง
ฉันน่ะรู้สึกประทับใจช็อตที่แบบว่า พูดถึงเรื่องเซ็กส์การที่เขาพูดถึงเรื่องเซ็กส์เหมือนละครในยุคก่อนหน้าเนี้ย มันจะไม่ได้แบบเรื่องของคำว่าเซ็กส์หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็น
จะไม่พูดเลยเนาะ
ในบริบทของหนังฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยในบริบทของหนังฝรั่งอะมันจะพูดมันจะนู่นนี่นั่นแต่ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันทำให้เพดานของเรื่องเซ็กส์การทำให้เรื่องเซ็กส์เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่ง
อ่า อ่าอ่าอ่า
normalize เหมือนที่เราพูดไปก่อนหน้าเนี้ยเออเรื่องว่าแบบ
อืม จับต้องได้ง่ายเพราะว่ายังไงทุกคนก็มีเซ็กอยู่แล้ว
เออ ใช่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรกับการที่คนจะมีเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ฉันประทับใจมากที่ละครเรื่องนี้ทำออกมาซีรีส์เรื่องนี้ทำออกมาแล้วฉันก็แบบเออมันทำให้ชีวิตเราดำเนินง่ายขึ้นเนาะ
อืม เหมือน
เพราะอย่างฉันนะฉันเป็นคนหนึ่งที่ ชอบคุยกับเพื่อนเรื่องเซ็กส์ชอบคุยชอบมากชอบที่จะเล่าชอบที่จะโพสต์
อืม
status อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ทางที่จริงๆอ่ะมันก็เป็นแค่เรื่องทั่วไปที่มึงก็มีคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีคนนู้นก็มีแต่คนจะต้องมาแบบรู้สึก
อืมอืมอืม อืมอืม โหทำไมจะต้องมาพูดเรื่องนี้
โหยทำไมอาโทษแรง อาโทษแรงอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ต้องพูดอะไรอย่างนั้นนั่นแหละซึ่งฉันก็
อืม
happy มากที่ซีรีส์เรื่องเนี้ย หยิบข้อเนี้ยขึ้นมาทำให้มันดู จับต้องง่ายขึ้นทำให้คนเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบ ทำให้คนนัดกันง่ายขึ้น
ไม่ใช่
<laughs> เออ
<laughs> นั่นแหละอันนี้ฉันชอบมาก
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ Arthur พูดระหว่างตอนที่ดูอ่ะก็คือเหมือนกับว่า ในวงการเก้งอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ต้องมา scope แล้วว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นผู้ชายแบบเก้งแมนแมนต้องคบเก้งสาวๆเพราะฉะนั้นก็คือเมื่อกี้ก็จะมีคู่ของเพื่อนโอเอ๋วที่แบบเก้งสาวๆคบกัน
เออ สาวกับสาวเลยคบกัน
หรือว่าเป็นเต๋ที่แมนกับพี่ใจที่แมนแล้วก็แบบรู้สึกแบบชอบพอกันอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่เขาเริ่มแบบเหมือนเขาเริ่มพยายามทำให้โลกของซีรีส์วายหรืออะไรเงี้ยมันกว้างขึ้นชัดเจนขึ้นมากมากกว่าเดิมว่าแบบ
อืม
ว่าสาวกับสาวก็มีนะที่คบกันแมนกับแมนก็อาจจะแบบ ปลื้มปลื้มพอใจกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เติมกันได้หรือว่าอย่างใจอย่างเงี้ยก็คบกับครูที่เป็นผู้หญิงได้เหมือนกันคือเป็นตัวบุคค่ลกับบุคคลมากกว่า
ใช ใช่ feeling เป็นอย่างนั้น
อืม เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องเมื่อกี้อะเนาะที่แบบเขาจูบกันก่อนจบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่โอเค
ไม่โอเค <laughs> ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงอ่ะทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะ
ไม่โอเคมากๆอ๋ออยากรู้ว่าเราสรุปที่เขาบอกว่าจ่ายคบกับแฟนเก่ามาพี่เจมส์แล้วก็เลิกกันเพราะว่าเขาถามแค่เรื่องยาดองแล้วเหล้าดองแล้วก็สติแตกแบบ
อันนั้นคืออะไรวะอันนั้นงงมากอ่ะ
10 ปีคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าเขาคิดว่าอยู่กับมึง10
ก็เลยสติแตก
ปีต้องขมขื่นมันคงไม่หวานแล้วไหม มันคงแบบไม่หวานไม่อร่อยเหมือนเหล้าบ๊วยนี่ไหมหรือว่าอะไรไง
แต่ไม่แต่ตอนที่มันนั่งอยู่หน้ากระจกเมื่อกี้มันก็ยังพูดอยู่เลยว่า6
ก็เลยสติแตกเหรอ
เดือนมันจะอร่อยกว่านี้อีกนะ คือมันรู้อยู่แล้วว่าเหล้าจะอร่อยขึ้น
อ๋อ ว่ายิ่งดองมันก็ยิ่งอร่อย
เออ
แล้วก็อันนั้นก็อีก 10 ปีก็นี่
แล้วทำไมถึงต้องสติแตกใช่ปะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ ไม่ make sense นะมันไม่มันขัดแย้งกันอะ
ไม่หรือว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรวะอาจจะต้องไปตีความแต่เราอาจจะยังตีความถึง
ใครรู้ใครรู้แบบเขียนอธิบายไว้หน่อยแบบงง
อืมเผื่อเราสองคนอาจจะตีความไม่ถึงแต่เรา
แต่ไม่พอใจที่แบบว่าทำไมเตะถึงแบบเริ่มก่อนอะ เนาะ
แล้วถามได้ไหมคะทำไมเจอยามต้องวิ่งหนี <laughs> หนูไม่ได้เสพยาหนูไม่ได้อะไร
<laughs> หนูไม่ได้ทำความผิดอะไรหนูแค่
หนูจะต้องวิ่งไปหลบทำไม จริงๆตอนคุยถ้าทำฉากอันเนี้ยเป็นเหมือนกับตอนคุยกันแล้วเต๋เหม่อลอยแล้วตอนพี่ใส่พูดแล้วทำเป็นภาพ slow slow แล้วตัวเองเคลิ้มไปกับปากเขาไปกับอะไรเขาอย่างเงี้ยมันยังดูแบบน่าค้นหาหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหูจะต้องมา set scene ให้วิ่งวิ่งเอ
มันจะให้ความรู้สึก make sense มากกว่า
อ
มากกว่าที่จะไปวิ่งแล้วก็หลบแล้วก็เอ้ยใกล้กันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะจริงๆแล้วการที่เราจะเคลิ้มใครสักคนอ่ะเราอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเราก็เคลิ้มได้เราไม่จำเป็น
เออ อย่างเงี้ย เออหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ได้
ต้องมาอยู่แบบ <laughs> อีดอกเห็นขี้หูเห็นสิวเห็นทุกอย่างอีดอก
แล้วเสือกเคลิมด้วยนะ
เออ นึกออกใช่ปะมันก็แปลกๆอ่ะนั่นแหละมันก็เป็นอะไรที่ไม่ make sense แต่มันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกคุณ
จริงๆก็ไม่ได้แยกก็คือมันเป็นเรื่องของการสั่งสมจากความโกรธที่แบบ
ก็อีคนเก่งก็แค่โกรธแล้วก็พานแล้วก็ด่าทุกอย่างตอนเนี้ย
จริงแล้วอ่ะเขาอะอยากขอจูบตั้งแต่อันแรกแล้วแหละไม่ต้องทำเป็นเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มอย่างนี้ก็แปลว่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถ
เออ
assume ได้ว่าจริงๆเต๋เล่นละครไม่เก่งนะ เพราะว่าเต๋ไม่ได้เป็นตัวตนที่สามารถเข้าไปในตัวตนของบทละครได้เพื่อที่จะไปเล่นกับผู้หญิงคนนั้นแต่เนี่ยเต๋เหมือนเคลิ้มกับพี่จ๋ายอยู่แล้วชอบอยู่แล้วก็เลยเหมือนเอาเรื่องมาซ้อมบทละครมาอ้างว่าแบบมาซ้อมบทกันไหมแล้วตัวเองก็เล่นได้ดีมากเลยเคลิ้มจนไอ้นี้ต้อง
กับพี่จ่ายด้วยซ้ำ เธอพูดแบบนี้ก็มี point
มันเหมือนแบบแสดงว่าตัวเองก็ไม่ได้เล่นละครดีนะถูกไหมเหมือนแบบตัวเองก็ไม่ได้บินอินกับบทละครเลยอะไรเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยวเราไปตามดู EP หน้ากัน EP หน้าก็คือ
เป็น EP ที่ mood แบบอีดัด negative ขั้นสุด
ใช่ผมเป็น
คราวที่แล้ว negative เพราะว่าอีดัดเรื่องเทคนิคแต่คราวนี้ negative ด้วยเนื้อเรื่องแบบ
ไม่ก็เดี๋ยวอันนี้คือตอนปี3แล้วแล้วเดี๋ยวตอนปี4เดี๋ยว EP 4ก็คือปี4เต๋ปี4แล้วพี่ใจก็น่าจะจบแล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าสรุปแล้วเขาได้ไปต่างประเทศอย่างที่เขาอะ plan เอาไว้ไหม
มัน ต้องดำเนินเรื่องเป็นปี3ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะปี3เทอม2ก็แน่ๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้
หรือว่า 4เทอม1 อ๋อ 3
ช็อตเมื่อกี้มันยังเป็นแบบเสื้อชมพูอยู่เลย
อ๋อ
ยังเป็นชุดที่โอเอ๋วใส่อยู่เลยคืออาจจะเป็นเรื่องต่อจากคืนนั้นเลยอะไรเงี้ย
เป็นไปได้ อ๋อ เป็นไปได้เป็นไปได้โอเคก็จบกันไปแบบ moody moody ละกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามดูกันต่อใครแบบว่าถ้าเราพูดอะไรผิดก็ถือว่าเป็นแบบอันนี้เป็นการตีความของพวกเราละกันแล้ว
ก็มา ใช่ทุกคนก็มาช่วยกันตบพวกเราเชฟพวกเราหน่อยละกันบางทีพวกเราก็อาจจะแบบเป็นความคิดเห็นที่แบบมาจากมุมมองที่พวกเราเห็นซึ่งเราก็หมุ่ยมากถ้าไต่
แสดงความคิดเห็น
<laughs> ถ้าใจ <laughs> ได้กับเตะจริงๆกูจะไป unfollow บิลกินอีดอก
เลยเหรอ
เลย
มึงควรจะไป unfollow พ่วงกับมากกว่านะ
อ่ะ กูไม่ได้ความเพิ่มครับ
อ่ะโอเค
ประมาณนี้ทุกคน
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปของ O Arthur นะคะของคุณเก้งอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ขอบคุณนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย